ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะมีสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มในห้องเรียนของเรานะคะ อีกสองคนนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะฝากนักเรียนทุกคนในห้องนะคะ ช่วยดูแลเพื่อนใหม่ของเราด้วยนะคะ
ไอ้เหี้ยนั่นก็ติด ก็ติดไอ้เหี้ย
เธอมานั่งนี่สิตรงนี้ว่างนะ
ไม่ให้นั่ง ไม่ไป
<laughs>
เฮ้ยนาย เห็นมองพวกเราหลายรอบแล้ว ทำไมอ่ะไม่มีเพื่อนเล่นเหรออยากเล่นด้วยเหรอ ถ้าอยากเล่นกลับไปเล่นที่บ้านดิ
เฮ้ยแต่ไม่ได้จึงปังหรอก
เพื่อนกูเขาบอกว่ามึงอะเด็กใหม่ใช่ไหม
เดี๋ยวมึงจะทำเราจะเดียว
ถ้ามึงอยากมีเพื่อนเล่นอ่ะมึงเป็นเล่นที่อื่นที่นี่ไม่ต้อนรับ
ไอ้โค้งไอ้ติ๊บ
เอ้ยมา
เชี่ย มันเห็นกูไหมสิ
ใครแอบมองแม่มึงโด้ง
แม่มึงไอ้เหี้ย
ไม่มีน่าจะหลอนเองนะ โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าว ลำไส้
ขี้โคตรเหม็นเลยเหี้ย เฮ้
เฮ้ยมึงอะไรกูนี่หว่า น้ำไส้ละ แม่งรู้แล้ว แอบถ่ายกู เขิน เกลียดแม่งเอ้ย
มึงเสร็จกูแน่
เฮ้ยเพื่อน มีอะไรให้ดูอ่ะเฮ้ยอะไรวะเพื่อน
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เกินไป
เฮ้ยนี่มันไอ้เติ้ลนี่หว่า
ไอ้นี่มันไอ้เติ้ลเด็กใหม่นี่หว่า
นู่นไงมันนั่งอยู่ข้างหลังนู่นอ่ะ
เนี่ยนี่มึงเอามาจากไหนวะ
เธอไปก่อนเราเลยนะ ไตเติ้ล ไตเติ้ล เรามีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ ไตเติ้ลมีปัญหาอะไรกับพวกนั้นหรอไตเติ้ล ไตเติ้ล
ยุ่งกับกูได้ป่ะ เรื่องของกู
ทำไมอ่ะเราก็แค่เป็นห่วงไหม
ไม่ต้องการว่ะ
อะไรอ่ะเราก็อยากเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่คอยเป็นห่วงเธอปะ
ยุ่งไปซะ แล้วก็ไปไป
โอเคแต่มันไม่ต้องมาคุยกับเรา
เออ
เฮ้ยเต้มึงเป็นคนปล่อยคลิปไอ้เต้เหรอวะ
ใช่เพื่อน
มึงว่ามันจะเอาหน้าไปที่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันคงจะบนดินหนีไม่ก็ถุงคลุมหัวมั้ง
แต่ว่าสุขสันต์ดีมีความสุข แล้วมึงไม่เซ็นเซอร์หน่อยเหรอ
โอ้ยรุ่นเนี้ยไม่ต้องเซ็นเซอร์แล้วสดเลย
ปล่อยไปเลย
เออ เฮ้ยเอลิฟ เห็นคลิปไอ้เติ้ลที่ไอ้เต้มันเปิดให้เราดูเมื่อวานปะวะ
เห็นดิวะ
มึงมีอะไรที่เด็ดปะ
คนอย่างกูมีอยู่แล้ว
จัดดิไป
เอ้าไอ้เหี้ย สายไม่รอกูเลยยัดแม่
เหี้ยเติ้ลเฮ้ยไอ้ตันมาดิ ทำเหี้ยเหรอ
อะไรกู
เงียบ
อะไรกูเฮ้ยไอ้สัตว์เงียบทำเหี้ยอะไร
เงียบก่อนดิ
อะไรกู บ้าป่ะไอ้
ไอ้เหี้ยเติ้ลมึงเงียบดิไอ้สัตว์กูแม่งมีของเด็ดให้มึงเว้ย เออกูไอ้เหี้ย
อย่า
เงียบ
อย่า
โอ้เงียบไป เอาแม่งเลย
บ้าปะเนี่ย เว้ยเอ้ยจะหลุดแล้ว เสร็จกูแน่ เอ้ยไปสานักกู แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยงามไส้แล้วหล่อน้ำตกเลยคุยเอ้ย ทำไมกูต้องมาโดนเหี้ยอะไรแบบนี้ด้วยวะ แต่ไม่เป็นไร มึงเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญหรอก สำคัญที่ว่า วาระสุดท้ายของพวกมึง มาถึงแล้ว เฮ้ยไอ้สัตว์นี่มันไอ้ปั้นนี่หว่า เฮ้ยอะไร บอกไม่ใช่สัตว์เฮ้ย น้อยไอ้เหี้ย แกล้งกูนักใช่ไหมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรโอ้ย
แกล้งกูนักใช่ไหม แกล้งกูนักใช่ไหม
โอ้กูขอโทษกูขอโทษโอ้
แกล้งกูเหรอกูแค้นมานานแล้วไอ้สัตว์
ยอมแล้วยอมแล้ว โอ้กูขอโทษกูยอมแล้วกูยอมแล้วกูยอมแล้ว
จะปล่อยมึงไปนะไอ้เหี้ยไอ้มีข้างหน้าไอ้สัตว์ เจอกูแน่
เฮ้ย
ตัวง่ายจังนะมึง ไอ้เหี้ย
ทำอะไรวะ ไอ้ตั้มอย่าทำอะไรกูเลยนะ กูขอโทษว่าอย่าทำอะไรกูเลย
ไม่ต้องพูด <laughs> ในที่สุดมึงก็เสร็จกู สมหน้าไอ้เหี้ย
เพื่อน
มีอะไรวะ
วันนี้ไปเตะบอลนะเพื่อน
ไปละ
ไปเด็สนามมันเปิดอยู่พอดีอ่ะ
ไปละ ถ้ามีใครจะมาบอก พวกมึงอะระวังตัวกันเลยด้วยนะเว้ยกูไปแล้วเจอกัน
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อเออใช่เมื่อวานกูเห็นไอ้แพรวาโดนฆ่าอยู่หลังห้องน้ำอ่ะ
ใครทำ ไอ้สัตว์เจอกู
ไอเต็ม